ครับ
เราไปดูอีกหนึ่งสถานการณ์กันบ้างสถานการณ์กุ้งไทยนะคะในภาพรวมเขามีการมีการพูดคุยกันนะคะจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งค่ะพบว่าถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูปีห้าสามเนี่ยไทยเป็นแชมป์แต่พอมาปีห้าหกเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะตัวเลขการส่งออกนั้นลดลงเรื่อยๆดังนั้นก็ต้องมีการหารือกันค่ะเพื่อหามาตรการหาเทคนิควิธีการเลี้ยงกุ้งต่างๆให้ดียิ่งขึ้นนะคะเพราะที่ผ่านมาที่มีปัญหาเกิดจากโรคกุ้งตายหรือว่า
ครับ อืม ครับ
อี เอ็ม เอส ที่เป็นเชื้อแบคทีเรียนั่นเองนะคะเป็นปัจจัยสำคัญเลยทำอย่างไรถึงจะเป็นการป้องกันและก็รับมือได้ก็มีการคาดการณ์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะว่าในปีห้าแปดนั้นน่าจะมีตัวเลขการผลิตได้มากถึง
อืม ครับ
สามแสน ตันค่ะดร.สมศักดิ์ ปณิตธยาไสยนายกสมาคมกุ้งไทยบอกว่าจากสถานการณ์การผลิตกุ้งเลี้ยงทั่วโลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผลิตได้ประมาณ สองจุดสอง ล้านตันซึ่งเพิ่มจากปีที่แล้วประมาณร้อยละ ยี่สิบห้า ในขณะที่ประเทศไทยผลิตได้ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประมาณร้อยละแปด หรือประมาณ สองแสนสามหมื่น ตันเนื่องจากประสบปัญหาโรคกุ้งตายด่วนหรือ อี เอ็ม เอส ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และยังไม่สามารถป้องกันแก้ไขปัญหาได้ทั้งหมดในปีนี้ประเทศไทยได้ส่งออกกุ้งประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ตัน มูลค่าประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท แต่ถ้าเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะพบว่าปริมาณนั้นลดลงร้อยละ ยี่สิบหก มูลค่าลดลงร้อยละแปด ซึ่งปัจจัยส่วนหนึ่งที่ทำให้มูลค่าลดลงกว่าปริมาณ เนื่องจากปริมาณสินค้าตลาดโลกจำนวนน้อยลง อัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทอ่อนตัว จึงทำให้มูลค่าราคาส่งออกตลาดลดลงไปด้วย ส่วนแนวโน้มการส่งออกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ถึง สองแสน ตัน เพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบ ตามสัดส่วนของผลผลิตกุ้งที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้น และคาดว่าน่าจะผลิตได้ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน ตัน ก็จะเข้าสู่ภาวะปกติทางด้านปัญหาสหภาพยุโรปหรือ อี ยู นับตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สินค้าหมวดกุ้งแช่แข็งจะถูกเรียกเก็บภาษีสูงขึ้น จากเดิมต้องเสียภาษีเพียงร้อยละสี่ ต่อไปจะต้องเสียร้อยละสิบสอง ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้การแข่งขันการตลาดส่งออกของไทยลดลง แม้สมาคมกุ้งไทยจะหาทางออกด้วยการยื่นหนังสือต่อสถานทูตสหภาพยุโรป ชี้แจงถึงปัญหาโรคระบาด และการเผชิญปัญหาภาษีที่สูงขึ้นแล้วก็ตาม ยังคงคาดหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนความช่วยเหลือและการแก้ไขปัญหาจากภาครัฐให้อุตสาหกรรมกุ้งอยู่รอด
ครับ
ก็ต้องเร่งให้ความรู้ความเข้าใจกันนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งด้วยนะคะเพราะถือว่าเป็น การประมงที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในสังคมไทยนะคะแล้วก็ผู้นิยมบริโภคก็มากทีเดียวค่ะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ
ขอบคุณค่ะช่วงนี้คุณวิทิพาและดิฉันสุพิญญาลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ส่วนช่วงหน้านะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามประเด็นเรื่องของการแจกคูปองดิจิทัลทีวีของกสทนะคะที่ล่าสุดออกมาเปิดเผยว่าประชาชนที่ยังไม่ได้รับค่ะสามารถเดินทางไปรับที่ไปรษณีย์ได้โดยที่คุณผู้ชมนั้นก็จะไม่เสียสิทธิ์ด้วยแต่ว่าขั้นตอนแล้วก็วิธีการจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ